สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด 1268 โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
เล่นเอาหลายคนช็อกไปตามๆกันเมื่อล่าสุดเป็กกี้ศรีธัญญาพิธีกรและนักร้องดังออกมาโพสต์ประกาศแยกทางเลิกรากับสามีฐากูลตะเภาพงศ์ไปที่เรียบร้อยหลังเพิ่งแต่งงานกันไปเมื่อเดือนธันวาคมปีที่แล้ว โดยเป็กกี้ได้ประกาศผ่าน Instagram ส่วนตัวระบุว่าเป็กกี้ขออนุญาตใช้พื้นที่ตรงนี้เพื่อแจ้งข่าวนะคะเป็กกี้และคุณฐากูลเราได้ตกลงตัดสินใจจบความสัมพันธ์กันมาสักระยะหนึ่งแล้วทั้งนี้เราทั้งคู่ขออนุญาตไม่ให้สัมภาษณ์สื่อใดๆกราบขออภัยณตรงนี้ด้วยขอบคุณทุกท่านที่เข้าใจและให้กำลังใจมาก ถ้าทุกคนกลัวเป็กเหงารบกวนจ้างงานได้ที่เบอร์ 0805554666 คุณอ๋อยผู้จัดการเบอร์เดิมไลน์เดิมนะคะ คุณฐากูลไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับเป็กและงานเป็กอีกต่อไปจึงเรียนมาเพื่อทราบขอบคุณค่ะ ขณะที่เพื่อนๆดาราและแฟนคลับต่างเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจเป็กกี้กันเป็นจำนวนมาก
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright TV
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ